นะ
มีกี่รู้เปล่าว่าจะใส่สารเฟรดดี้อยู่แล้วอะ
Legion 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 Legion
แตกเลยละกัน
Legion
แตกเลยเนาะ
ล็อกเครื่องพี่
ไม่มี rune
มีล็อกเครื่องแสดงว่ามีทิปเครื่องแรกหรือเปล่า
ผีอยู่บนหนูล่าง
ฮะ เอ๊ะ
ล็อกเครื่องเหรอพี่อยู่กลางสนามเข้าใจพี่
มีล็อกเครื่องมีล็อกเครื่องมีล็อกเครื่อง
เขาโอเคเขาอยู่กลางสนามเราไปหาเครื่องปั่นนะคะ
เฮ้ยใครอยู่ห้องบนหัวพี่อะสวัสดีครับ
ชะงนชะงน
เราอยู่ชั้นล่างกันนี่นะเราเกิดชั้นล่าง
ไม่มีคนอยู่บนหัว เนี่ยเมื่อกี้ที่เสียงเท้าอะใครอะ
ไม่หนูอยู่ชั้นล่างกันพี่แสดงว่า
ฟันว่าวฟันว่าวฟันว่าว
หายละ หัวกู
พี่อยู่กลางสนามนะกลางสนาม
กลางอ่ะครับกลางแมปโอเคเข้าใจ
ตรงนี้มีเครื่องไหมอ่ะสรุปแล้ว
<chuckles> ไม่รู้
ทิ้งเหรอวะ
ยังอยู่นี่พี่
ทิ้งทิ้งทิ้งกลางสนามทิ้งแล้ว
เครื่องปั่นสี่พี่
โหปั่นสี่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยวิ่งผ่านวิ่ง
killer อยู่แถวนี้นะ
โอเคจะบอกวิ่งผ่านพี่ไป
ทิ้งก็เฮียแล้วไอสัตว์แม่งหายไปไหนไม่รู้
มันได้
เขาไม่มีรูนใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
มันได้ยินเสียงคนปั่นไฟอ่ะ ซึ่งกูเองนี่แหละปั่นไฟเมื่อกี้ไปละ
เอ้าเชี่ยกูเอ้ากูทำไมมัน จำช้าวะ
ไม่เป็นไรพี่
อ่ะเออสุดยอดเพื่อน
แล้วเขาทำอะไรอ่ะ
เออ เขาก็โดดไปกระโดดมา <laughs> พี่ลงตรงหน้าต่าง
คืบแรงเปล่าวะต้องลุ้นอะเครื่องไม่น่าเสร็จอะอันเนี้ย เฮ้ยเขาไม่มาแฮะ
โทเทมขาวสองอัน
ขึ้นชั้นบนครับขึ้นชั้นบนครับ
ใช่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  แต่ขึ้นฝั่งไหนอะประเด็น ฝั่งนี้ไม่มีนะ ลงมาช่วยเลยจะเป็นไรเปล่าวะลงมาเลยแล้วกัน
เครื่องเสร็จตอนนี้อยู่ข้างบนฝั่งเครื่องเสร็จ ผมมองเขาอยู่ เขาตามป่าแบบบอกว่าวะ
เออเนี่ยแหละ เนี่ยแหละมีประโยชน์ใช่ไหมเราต้องทำได้ไปละ
ทำไมเขาแปลกๆวะพี่
เขาจิ้มอ่ะ
อืม
เฮ้ยเขากระจิ้มเมาอีกแล้วเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเขาอยู่นี่
เอา ไป
เฮ้ยพี่
หนี
ก่อนนะไปแล้ว
อะไรวะ
หนีไปหนีไปทุกคน
เจอสามเลยเจอสามเลยเอาฉีกไปฝั่งนู้นให้เอาไปแล้ว
เราไหนวะ
ทุกคนหนีไป
<laughs> อะไรวะเนี่ย
แล้วทำอะไรกันตรงเนี้ยปาร์ตี้อะไรเนี่ย
<chuckles>
อุ้ยตีโดนตีโดนได้ยังไง
เราไปปั่นกันพี่
ตีโดนได้ยังไง โอ้โหตบเลย
ฮะ
เฮ้ยรวนไม่ได้ปะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเข้าโอ้โหตะแตก อ่ะตีไม่โดนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โดน ไปมีดไม่ใช่หรอใช่ไหม โดนดิพี่เห็นว่าโดนนะ
มันปลายมีดไงพี่
ก็ใช่ไงก็ไปมีดไหมล่ะเออ
กูละชอบจริง
เขาหายใจรดต้นคอหนูอยู่เมื่อกี้
เขาไปหาเครื่องนะไปหาเครื่องไปหาเครื่อง
เขาเห็นหนูเขาเห็นหนูเขาเห็นหนู
นั่นแหละไปหาเครื่อง
ทืบเร็ว
เขาเจอช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เขาอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเขา
เขาอยู่ข้างนอกครับอยู่สนามหญ้า
ได้จริงเหรอ
อยู่ข้างนอกเนี่ย ใช่เขาอยู่เนี่ยมีคนวางมาให้พี่
อ่ะไป Borrowed Time ลาก่อนละ
คุณบัง
อาติวะ
กูไม่อยู่แล้วกูไปเลยละกันล่ะ
ยังไม่โดนจิ้มอีกเหรอถามจริง
เขาอยู่ไหน
เฮ้ยน้องตีเมาน้องจิ้มเมา
มาพาฮิวได้ฮิวได้เอาห้องขวาไปเออหยุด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 ไปไหนวะ
เพื่อนเขานอนจิ้มว่ะ
น้องไม่เอาแล้ว
หยุดดิหยุดดิ
พี่อ้ำพี่อ้ำ
พี่
ชื่อไวนะชื่อไวนะ
เขาอยู่ข้างล่างแต่เขาอาจจะขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้
โอเคชื่อไป พี่อ้ำเราต้องทำได้มาเหรอโหดเกิน
ไปละ ดีมีประโยชน์ไหมล่ะมีนะมีนะ perk พี่ไม่มีประโยชน์ไงกูเลยเปลี่ยน perk แม่งเลย
ทิ้ง
ไม่รู้อยู่ไหน
ทิ้งหรือหลงไม่รู้ทิ้งหรือหลงไม่รู้
ที่ หลงแหละมันจะวนอยู่เลยนะ เขาอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนเขา
ตามเรากำลังขึ้นมาข้างบนเรากำลังขึ้นมาข้าง
อยู่ห้อง ไหนอะ
อยู่ห้องสมุดนะปั่น
บนเรากำลังขึ้นมาข้างบนเรากำลังขึ้นมาข้างบนฮัลโหล
ไม่เหมือนเขาจะเอ้าไอ้ซัดอยู่นี่ไปละ เฮ้ยกูเหรอไม่เอา
ผม
ไม่เอาไม่มี
เราอยู่
perk หนีเลยไม่มี perk หนีเลยตาเนี้ย ของจริง ปกติมีแค่ sprint ตานี้ไม่มีอะไรเลย
เอ้ยเอ้ยอะไรวะเขาหลงไปแล้ว
ไม่หลงไม่หลงเขาหาอยู่
เอ้า อะไรกันวะน้าเขาไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้ไปละ
เขาหายไปในห้องแล้วพี่เขาเดินเข้าไปในห้องแล้วเขาหายไปเลย
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
มาเจออะไรเนี่ย
เรา เขาเดินไปในห้องมา
วิ่ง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 อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนไม่รู้
เขาต้องมีโนวันได้เลยว่ะพี่อ้ำหนูว่า
โทเทมถอดไป2อันเมื่อกี้พี่เจออีกอันนึงแต่ถอดไม่ได้ตรงกลางอ่ะตรงที่เครื่องที่ตรงกลาง
หนูยังไม่เจอ
แห่แห่
อ่ะ โทเทมมันอยู่ตรงแมสอ่ะแมสมันอยู่ซอกในอ่ะเดี๋ยวพี่ไปถอดเองพี่ถอดเอง
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปถอนดีกว่าพี่จำได้ใช่ไหม
ได้ พี่เห็นแค่อันนั้นอันเดียวนะอันอื่นพี่ไม่เห็นนะพี่บอกก่อน
โอเคพี่ หนูหาเครื่องซ่อมฝั่งนี้ก่อนเฮ้ยมีนี่ไงนี่พี่อ้ำก็หา
เฮ้ยโทเทมกูถอดเลยละกันขอเลยละกันเออ
โทเทมแกเลย เป็น 3 อันอันตรงกลางอีก4
เป็น 3อัน
อัน
เออไอ้อีกอันอยู่ไหน
ก็เป็นอันที่อยู่ใช่ไหม หน้าประตูป่ะพี่ถอดหน้าประตูไปยังมันมีหน้าประตูอีกอันหนึ่งนะ
หน้าประตู ไม่เห็นไม่เห็นหน้าประตูไม่เห็นนี่ขอได้ไหมขอได้ไหมพี่เอาสีขาวมาสีอะไรสีอะไร
อุ้ยนี่ ใช่ สีเหลืองพี่
เหลืองเหรอโอเคโอเค พี่ทิ้งสีขาวไว้ข้างใน เดี๋ยว
อยู่กับผม
ใช่ผมอยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
ชั้นล่างชั้นบนอะพี่อะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงบันได
งั้นเดี๋ยวจำโทเทมไม่เองโทเทมอันนั้นผมจำไม่เองอันนั้นรู้อันนั้นรู้แต่อีกอันอยู่ไหนไม่รู้
โอเคอีกอันหนึ่งน่าจะหน้าประตูพี่
ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้หาเครื่องก่อน เอ้ยเจอเครื่อง
นี่ไงเครื่องหนูเจอเหมือนกัน
เจอ แล้วปั่นได้2คนมา เขาก็ทืบเครื่องใช่ปะน่าจะใช่หรือเปล่าวะ เสียงอะไรวะเนี่ย กูหลอนนะตรงนี้
เขาจูกันอยู่ข้างล่างมั้งพี่
รู้เสียงหลอนอะ
ลงไปแล้ว ลงไปแล้วก็เฮียแล้วเราอยู่ที่เดิม
พี่อยู่ไหนนะฮิวให้
เขาหาไม่เจอ ด่านมืดด้วยนั่นน่ะ
พังไม้ก่อนเพื่อนพังไม้ก่ ก่อนเพื่อน โดนสไลด์ไปหนึ่งที
เครื่องนี้เสร็จ เหลือเครื่องหนึ่งโทเทมเหลือ2อันอันหนึ่งรู้แล้วอยู่ไหนอีกอันไม่รู้
เดี๋ยวหนูไปดูหน้าประตูให้ปะล่ะ
ได้ไปดู
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
ไม่ อ๋อ
ใช้ไม้ไป2แผ่น
อยู่ตรงนี้เหรอเดี๋ยวดูเดี๋ยว ลงมาเอาโทเทมก่อนเดี๋ยวมา
ขอโฮปหน่อยขอโฮปหน่อย ขอทุกคนปั่น
ต้องถามอีกคนนึงว่าถึงไหนแล้วอะ
ขอโฮป แขวนดิด้วยแขวน
เฮ้ยเฮียมันถอนไม่ได้ผีมาแล้วน่ะถอนไงอะไปแล้ว ถอนไม่ได้แล้วถอนไม่ได้โทเทมอะตรงกลางอะ
หน้าประตูไม่มีโทเทมไหม
ไปก่อนไปก่อนเลย
อยากถอน
เดี๋ยวขอหาที่ก่อน
ไม่โทเทมช่างมันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า
เฮ้ยปั่นเลยก็ได้ปั่นเลยก็ได้
ไม่ช่างมันก่อนมันถอนไม่ได้อะผีอยู่แถวเนี้ย
ช่างมันเถอะ
งั้นหนูปั่นนะปั่นกลางแมปกับพี่อ้ำ
ปั่นพี่ปั่นตรงกลางเหมือนกัน
เอ๊ะมันมีอีกเครื่องนึงอยู่ข้างในนี้นี่หว่าปั่นข้างในนี้ไหมเนี่ย
เครื่องพี่แรงนะ70-80แล้ว
อ่ะพี่ปั่นไปก็ได้คือปั่นเผื่อไว้เผื่อเขามาไล่พี่
ปั่นเลยอยู่กับเรา
เขาไม่เปิด skill หรอ
เขา เขาเปิดไม่ได้ไม่ใช่
ก็หรอ เครื่องเสร็จนะ
โอเคเอาให้เสร็จเลยพี่
5 4 3 2 99 ออกแล้วกัน99
นั่นแหละ
99ยังไม่ติด99อยู่
ปั่นเลยเอาให้เสร็จเลย
ไม่ ปั่นเอาให้เสร็จเลยพี่ไม่งั้นจะมีคนตะจะมีคนโดนแขวนเรื่อย
เราตายแล้วนะเราตายแล้วนะ เรามีโฮปเรามีโฮป
ๆท่ออุ้ยก็ท่อเกิดตรงนี้เลยมึงก็น่าเกลียดเกินท่อ
โทเทมตรงนี้ไม่ไฟโทเทมตรงกลางไม่ไฟอีกอันอยู่ไหนไม่รู้
ขอเครื่อง ขอปั่นเปิดตัวออกให้เสร็จเลยเพราะว่าอยู่กับเรา
อีกอันอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
พอ เปิดเปิดอ้าวเปิดเองก็ได้อ่ะ
พี่วิ่งไปพี่วิ่งไป
เราวิ่งไวกว่าเราวิ่งไวกว่าเราวิ่งไวกว่าเรามีโฮป
ขอเปิดประตูกี่วิปกติเปิดได้
เขา
เขา
50 แล้ว
จิ้มว่ะ
ก็วิ่งไวเหมือนกันเขาจิ้ม
เขาจิ้มว่ะ
เขาชิม
เขาจิ้มไปหา
ประตู
เปิดประตูไหนน่ะ
พี่เลยอ่ะเขาไม่สนใจเลยวะ
มาได้ประตูมาได้ประตูตรงเครื่องติดมาได้เสร็จ
แห่แห่แห่เปิดเลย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 
เปิดแล้วมาเปิดแล้ว
ไม่ต้อง trade ไม่ต้อง trade เราวิ่งเร็วมาก
รอโอเค
แล้วก็หน้าต่างด้วยเหรอเนี่ย <chuckles> หน้าต่างกับด่านเนี้ย
เอาเฮียกูไหลออกกูจะพิวเขาแต้มหน่อยโอ้เรียบร้อย ทุก
ไม่มีโนวัน
คนฮิวไวไหมครับไวจัดๆอะ perk heal 3 perk อะ
เราดูแรงกันดีกว่าครับแล้วน่าจะแรงเขียวนะครับผมว่า
Why you bully me
นี่นะเขียวจริง วิ่งไว 4.2 8
เย้สุดยอดทุกคน Why you bully me โอ้เอ็ดออนม่วงหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ทำไมเขาไม่เปิด skill อ่ะเพราะอะไรวะงง
เขาอยู่กับไม่รู้ว่าด่านก็เล็กนะควรจะเปิดนะ
คุณจะเปิดใช่ไม่เปิด
อืม
skill มันไล่ยาก เปิด skill แตกเปิด
แต่คือ
skill แตกไปนานแล้วเนี่ย
มันลำบากอย่างหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดเขาไล่กันอยู่ข้างล่างแล้วทีเนี้ยไอคนที่อยู่ข้างบนน่ะ กว่าจะไปถึงอ่ะชาติหนึ่งอ่ะ เพราะมันมีทางขึ้นแค่สองทางอะ
ก็จะวิ่งไปหาทางขึ้นอีกอ่ะมันอาจจะเสียเวลา
เออ